อันตรายจากการใช้ Wi-Fi สาธารณะ
เรื่องงานกลุ่มของเรา เดี๋ยวฟ้าใสส่งงานเข้าไปในกลุ่มนะ ว่าแต่ร้านนี้มี Wi-Fi หรือเปล่าล่ะเนี่ย อืม ร้านนี้มี Wi-Fi ฟรีด้วยแหละต้นกล้า ดีจัง เอ๊ะ ทำไมมีแอปนี้ในโทรศัพท์ด้วยนะ อุ๊ย ข้อมูลของเราหายได้ยังไงเนี่ย แค่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำให้ข้อมูลสำคัญหายไปได้ด้วยเหรอต้นกล้า
การใช้ Wi-Fi สาธารณะไม่ปลอดภัยเสมอไป เพราะอาจจะทำให้ผู้ไม่ประสงค์ดีนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดได้สำหรับผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วไป ภัยคุกคามใกล้ตัวที่พบส่วนใหญ่ มักมาจากการถูกแฮกเกอร์ลักลอบขโมยข้อมูลส่วนบุคคล เช่น หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขบัตรเครดิต เลขบัญชีธนาคาร และรหัสสำคัญอื่น ๆ ที่ใช้ทำธุรกรรม อาจนำข้อมูลเหล่านี้ไปขายต่อ หรือนำไปใช้ในทางที่เสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยที่มาจากการเชื่อมอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ ซึ่งแฮกเกอร์จะมีวิธีการหลอกลวง เพื่อดักจับข้อมูลหลายรูปแบบ เช่น การออกแบบหน้าเว็บไซต์ปลอม ให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับของจริง เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าใจผิด และลงกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็จะส่งข้อมูลนี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของมิจฉาชีพโดยทันที การโจมตีแบบนี้เรียกว่า phishing มักจะมาในรูปแบบของการแนบลิงก์ไปในอีเมล หรือลิงก์ที่มีเนื้อหาเชิญชวนต่างๆ ให้คนสนใจและกดลิงก์เข้าไปดู หรือภัยจากการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้บนมือถืออย่างไม่ระมัดระวัง ก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากมัลแวร์และสปายแวร์ที่เป็นอันตรายต่อข้อมูลในมือถือได้ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายไร้สายหรือ Wi-Fi โดยไม่ได้มีการเข้ารหัสความปลอดภัย ก็จะมีโอกาสถูกดักจับข้อมูลได้ง่ายโดยเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดจากการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะ เช่น Wi-Fi ในร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือในห้างสรรพสินค้า หน่วยงาน องค์กร ห้างร้าน ธนาคาร หรือบริษัทต่างๆ ก็เสี่ยงถูกแฮ็กข้อมูลรูปแบบดังกล่าวมาใช้ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กเข้าไปยังฐานข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า หรือข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ที่เป็นความลับ และนำข้อมูลไปใช้เพื่อการหลอกลวง หรือบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้หน่วยงานนั้น ๆ เกิดความเสียหาย ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจของลูกค้า และสาธารณชนได้ ดังนั้น กิจกรรมใด ๆ ก็ตาม ที่ต้องดำเนินการผ่านอินเทอร์เน็ต ทั้งการทำธุรกรรมออนไลน์ การฝากถอน โอนเงินทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง การซื้อขายสินค้าออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการแชร์ข้อมูลส่วนตัวลงบนโซเชียลมีเดีย เช่น การโพสต์รูปภาพ เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ และการเช็คอินสถานที่ต่างๆ แบบเรียลไทม์ ก็ส่งผลเสียต่อการสอดแนมของเหล่าแฮกเกอร์ มิจฉาชีพได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ ฟ้าใสเข้าใจแล้วว่าการใช้ Wi-Fi สาธารณะก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป ฉะนั้นก่อนใช้ Wi-Fi สาธารณะจะต้องเลือก Wi-Fi ที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ก่อนใช้ Wi-Fi กันด้วยนะคะทุกคน